ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว ลิฟต์เราเตอร์นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะจัดส่งลูกค้า ตัวนี้พิเศษตรงที่ มีแปลงทำเป็นเครื่องดูดให้ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถ เอาไปต่อได้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีราง ที แท็ก ให้นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นรั้วสำหรับตี นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวงมาลัยที่เป็นลิฟต์นะครับ สามารถหมุนขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็จะมี สวิตช์ safety นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ชมและรีวิวกันดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองชมวิธีการใช้งานตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ safety เรากดตรงนี้นะครับ ก็เครื่องก็จะสตาร์ท แล้วเราก็จะหมุนพวงมาลัยขึ้นนะครับ ตัวนี้ดอกก็ ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะดอก ดอกก็จะโผล่ขึ้นมานะฮะ เราสามารถขึ้นลงได้นะครับ สะดวกกับการใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูดนะครับ ที่ดูดฝุ่น โอเคครับ ขอบคุณครับ